สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Neauf Neauf Channel นะครับ วันนี้ จะพาทุกคน ไปขับรถเล่นเหมือนเดิม แต่ตอนเนี้ยผมจะพาไปชมสะพานพระราม4นะ แล้วก็ เกาะเกร็ด แบบยามค่ำคืนแบบเห็นเจดีย์หรือเปล่าไม่รู้แต่ ผมเปลี่ยนทางกลับบ้านให้ทุกคนเพื่อทุกคนเลยนะ อ้อมเพื่อพาทุกคนไปดู สะพานพระราม4แล้วก็เห็นเกาะเกร็ดตอนค่ำคืนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันเลยครับ ไป
ข้างๆนี่เป็นสนาม TOT นะ <laughs> ทีมสโมสรฟุตบอลเก่าแก่เลยของไทยลีกแต่ ยุบทีมไปแล้ว เป็นสนามเช่าแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะออกเส้น แจ้งวัฒนะครับผม ผมมีความรู้สึกผมเจ็บขามากเลยนะ ก็เส้นแจ้งครับช่วงเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่ม ออกก่อนเวลานะเพราะว่า จะดึกไป ไม่ค่อย กล้าแซงแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ตั้งแต่รถชนมานะคือ ก็ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเลยก็แบบ จะแซงก็คิดเยอะ ซึ่งเอาแบบเอาเราปลอดภัยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมพูดจริงนะ อย่าไป หรือว่าผมจะกลับเส้น345ดีไป พาไปเที่ยวสะพานพระราม4ดีกว่ามั้ง โอเคว่าผมพาไปเที่ยวสะพานพระราม4ดีกว่าปะ ใหญ่อะมันไปไม่ได้แน่นอน คลิปนี้เป็นคลิปที่โคตรเลียวเลย คือแบบโอเคผมไม่ตัด มันก็ถามว่าตัดไหมก็ตัดละมั้ง <laughs> ยังเหมือนคุยคนเดียว ธรรมดาครับ biker ทุกคนรู้ดีไป ผมพาไปสะพานพระรามสี่ดีกว่า โอเคพี่คนนี้เขาจะเข้า ขวาแล้วก็เวอร์ซิ่งรามอินทรานะ โอ้โหดูครับ ดูความเร็วในการขับรถของผู้คนนะ คือไม่ต้องใช้ครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไม่ต้องครับ ก็ตบออกมาก็เดี๋ยวก็หยุดกันให้เอง อ๋อเดี๋ยวผมพาไปความเร็วกว่าจะถึงบ้านก็น่าจะ5 ทุ่มกว่า โอเคมา เพื่อคลิปครับ ไปครับเพื่อคลิปเราได้หมด ทีนี้เราก็จะนี่คือเส้นแจ้งวัฒนะเส้นเลยที่ผมพามา แล้วก็จะผ่าน พาไปเส้นพระรามสี่ครับโอ้สะพาน มาโอ้โหดูครับ นี่คือแจ้งวัฒนะช่วง5 ทุ่ม มันจะเรียวไปไหน ขนาดที่ต่าง ผม ว่าจะ เพื่อ คุณผู้ชมนะ เราถึงบ้าน5 ทุ่ม คือความเร็วของทุกคนครับ เดี๋ยวผมพา เลาะไปเรื่อย ไม่รู้หรอกนะครับว่าเป็นยังไงแต่ถ้าไอ้นี่มันไม่ขวา คือ เราก็จะไปไม่ได้ครับ ถูกไหม ถูก คือข้างหน้าก็ เราก็จะไปไม่ได้นะ คือมันจะบีบให้โดนเหลือเส้นเลนเดียวครับก็อย่างว่าแหละ พระรามสี่ ก็จะเห็นเกาะเกร็ดนะเดี๋ยวพาไป อย่าถามว่าง่วงไหม ง่วงครับโอ้ตั้งแต่เช้าแล้ว งาน ก็เรื่อยๆครับ มันก็ติดเหมือนเดิมครับผม เพราะว่า รถมันโดนบีบให้เหลือเลนเดียวนะอันนี้ก็เดี๋ยวก็ถึงไอ้นี่ละ แยกปากเกร็ด ถึงแยกปากเกร็ดเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะ อยากฝากวอนทุกคนช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ให้ผม1 ถึง 1,000 sub แรกเร็วๆ หวังว่าจะถึง 1,000 sub แรกโดยไวนะครับเพราะว่า เพื่อคุณผู้ชมทุกคน โอเค ขึ้นสะพานแล้วครับ ก็เส้นแจ้งวัฒนานี่ก็เขาจะสร้างทางรถไฟนะ กำลังจะสร้างทางรถไฟอ่ะ ตรงนี้ต้องขับระวังหน่อยนะเพราะว่า สะพานพระรามสี่เป็นสะพานที่เกิดอุบัติเหตุเยอะที่สุดเลย ก็คือเราขับระวังระวังหน่อยแหละค่อยๆไปอันนี้คือถ้าแยกปากเกร็ดนะ ก็ค่อยๆไปครับมันเป็นโค้งมันไม่ค่อยรับโค้งเท่าไหร่ ผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน ก็นี่คือสะพานพระรามสี่ทุกคนในช่วงกลางคืนนะ ก็ซ้ายมือก็จะเป็นเกาะเกร็ดเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ก็ช่วงเวลากลางคืนน่ะ ก็เส้นนี้ก็อันตรายหน่อย โอเคเพื่อนทุกคนเลย ผมยอมอ้อมกลับบ้าน <laughs> เพื่อให้ได้หนึ่งคลิปที่จะพาทุกคนไป ขับรถเล่นช่วงตอนกลางคืน กับเมืองนนท์นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยเลี้ยวซ้ายเรื่อยๆ เพื่อจะให้ได้ดูความสวยงามของ สะพานพระรามสี่ช่วงตอนกลางคืน เราเที่ยวนนท์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาออกเที่ยวกรุงเทพแล้วตอนกลางคืน โอเคนี่ครับถึงแล้วสะพานพระรามสี่ ดู นี่คือความสวยงามของสะพานพระรามสี่ช่วง ตอนกลางคืนนะและนั่นก็ ฝั่งนู้นคือเกาะเกร็ดนะตอนคืนไม่เห็นเจดีย์เอียง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดเนี่ยฝั่งซ้ายมือครับคือเกาะเกร็ดเลยนั่นนะครับ เห็นเจดีย์ไหม ผมถ่ายได้นิดเดียวเพราะว่าอยู่ในช่วงขับรถ โอเคแล้วก็อันนี้เราก็ยิงยาวกลับเข้าบ้าน เราก็จะกลับทางข้างหลังบ้านกันนะ อันนี้คือผมเข้าทางข้างหลังบ้านทางถนนราชพฤกษ์ ก็กลับเข้ามาเหมือน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เช่นก็ เหมือนได้ใช้สมรรถนะรถไปด้วยในตัวครับแล้วยิงตรงยาวๆครับออก ชัยพฤกษ์เลยราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ไปเรื่อย และรถใหญ่เยอะครับเส้นนี้ ก็ค่อยๆไปครับ นี่พาทุกคนมาดูสะพานพระรามสี่ <laughs> ตอนคืน ทีนี้ก็จะเป็นถนน เส้น ชัยพฤกษ์นะเพื่อจะตัดเข้าราชพฤกษ์ ช่วงกลางคืนก็ ชิลครับแต่เส้นนี้รถใหญ่มันเยอะ ก็ไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ก็ต้องรีบขับอ่ะ ต้องรีบไป รถใหญ่มันเยอะ แค่เสียงลมมันจะดังหน่อยเพราะผมไม่ได้ใช้ไมค์นะยังไม่มีต้นทุนในการซื้อไมค์แล้วก็กล้องใหม่ ก็ฝากทุกคนด้วยครับ ฝากทุกคน ฝากกด subscribe ผมได้มี ทุนซื้อ กล้องแล้วก็ซื้อไมค์อีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะพาทุกคน ไปล่องราตรีครับผม เนี่ยเราอยู่เส้นชัยพฤกษ์อะตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดเข้าซ้ายเพื่อจะไป ถนนราชพฤกษ์นะ เราจะไม่ออก345เราจะไม่ไปปทุมเราจะออกซ้าย ไปเนี่ยราชพฤกษ์ถนนนครอินทร์นะ โอเค นะครับเราจะเข้าซ้ายช่วงถนนรัตนาธิเบศร์ ก็เราจะไปออกราชพฤกษ์ได้เส้นนี้ เพราะว่า ขี้เกียจเพราะว่าข้างในมันจะตัดลำบากถ้าวิ่งข้างในอ่ะ ก็ถ้าใครจะไปพระรามห้าก็วิ่งข้างในได้เลยแต่คือผมไม่ได้เข้าพระรามห้าผมจะเข้าบ้านไงเขาต้องวิ่งเส้นนอกไว้ ใช่ไหม ผมจะต้องเข้าเส้นรัตนาธิเบศร์แต่ผมไม่ได้เข้า ผมจะเข้าข้างหลังบ้านเลยซอยหลังบ้าน ขับจนวาล์ว VVA เปิดแล้วอ่ะ น่าจะเป็นช่วงวันศุกร์ถ้าช่วงวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพา ไปเลาะนู่นเลย เดี๋ยวผมพาไปเลาะ สะพานพุทธดีกว่าวงเวียนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไง เชื่อมือเชื่อมือ โอ้ย เจ็บเท้าเหลือเกิน โอเคเราต้องดูซอยดีกันไม่ได้มานานแล้วไม่ได้เข้านานมาก ซอยน่าจะอยู่ประมาณแถวนี้แหละ ใช่ไหมเพราะว่าเซเว่นอยู่นี่ละ นั่นแหละครับ นี่คือทางเข้าซอยบ้านผมเองซอยท่าอิฐ บางรักน้อยซอย1เราก็เข้ามาในบางรักน้อยซอย1ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน ซอยที่จะเข้า บ้าน คือซอยข้างหลังอะ ที่มาจากเส้นราชพฤกษ์อะ ผมปวดเท้ามาก เกร็ง ขอให้เธอปลอดภัย ดูแล โอเคฝั่งขวานี่ก็เอื้ออาทรนะผมอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว10 จะ 20 ปีนะครับ ที่นี่ อยู่ตั้งแต่ไม่มีอะไรตอนนี้แม่งตึกขึ้นคอนโด เราก็จะเลี้ยวขวาไปไซมานะ บ้านไซมาแล้วก็ไปออกถนนรัตนทิเบศเพราะบ้านผมอยู่แถวหน้าปากซอยเอง ไม่ได้เข้ามาลึก นะจ๊ะ โอเคครับ มาถึงบ้านผมแล้ว จุดเดิมทางเดิม ผมก็อาจจะเปลี่ยนเส้นทางการกลับจาก แจ้งวัฒนะนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในหมู่บ้านของผมแล้ว โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับให้ผมถึง 1,000 ไลค์เร็วๆผมจะได้เก็บเงิน ไปซื้อไมโครโฟนและกล้องตัวใหม่ยังไงก็ สวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.